สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับ มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่ขึ้นยางไฟมาสองมื้อ สองมื้อเนาะ เพิ่นตกหินครับ มื้อนี้ก็มาเลาะป่าเห็ดคือเก่าเด้อครับ พิกัดเฮาก็มาที่ภูสูงทางอำเภอโขงเจียมครับผม มื้อนี้ก็มา โอ้ย แต่ว่าเงียบพี่น้อง บ่มีคนมาหาเห็ดเลย มีคนมาหาเห็ด อาจสิเป็นเห็ดหวายหรือว่าจั่งใดก็มาลุ้นมาติดตามรับชมนำบ่าวโจเด้อ ว่าบ่าวโจสิหมานปานใดนะครับ บ่าวโจเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ กดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนำครับผม ไปครับ ลุ้นมันๆนำกันครับ หมายของคุณป่าเนี่ยครับ อิหยัง เฮ้ย ปาด ตำแล้วมื้อนี้ ตำแล้ว อุ้ย จะบ่เหยียบเข้าไปบ่นี่ ตำแล้วพี่น้อง ตำแล้วมื้อนี้
อุ้ยพี่
พุ่น
หวยพะโล้
พุ่นครับ
พี่
ปาด พี่มีแต่ดอกงาม ตำแล้วหมู่นี่ จักดอกแล้วนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 ดอก
14 ดอก เหลืองงามขนาด
ยังบ่ได้เคลียร์เบิ่งปานใดเนาะ
ไปครับ ปลามันๆแล้ว ปาด พี่น้องเบิ่งหยังนี่ <laughs> ไปแม่สาว คืนสาว โอ้ย เพิ่นบานเบิดพี่น้อง มันดอก ลงกระตาได้อยู่ ลงกระตาบ่ได้ บ่าวโจว่าลงกระตาบ่ได้แท้ โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
สองมือ
โอ้ย เดี๋ยวเห็นที่บ่าวโจเอาอันรูปมาโพสต์นั่น เบิ่งพี่น้อง เอ้ย ดอกใหญ่แฮง ยาน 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 สาว ได้จิ้มแล้ว มื้อนี้ได้จิ้มแล้ว เดี๋ยวขยับไปเรื่อยๆครับ
เอาทางไหนก่อน
เอาเลย เอาเลย
ต้องทางกันเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งสิเห็นบ่ทุกดอก เฮ้ย นี่บ่
เดี๋ยวๆ ใส่ เอา
อุ้ย
มุมกล้องบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเด้อ จั่งซี่ พี่น้องเนาะ มันจะ อุ้ย ขยับไปอีกนิดนึง งามขนาดเลยเด้อพี่น้อง
มันบ่ออกเนาะ
แม่น
มันยามเอา
เป็นไข่อยู่บ่จักแล้ว มันบ่เห็น
แม่น มันอยู่ดิน เพราะว่ามันอยากเลิกแน่เด้อจ้ะ ต้องลักมายามเอาแน่เนาะ ตำเห็ดปวกแน่เนาะ ไอ้ตัวนั้น เห็ดละโงก เห็ดปวกนะ ปวกกินเพิ่นได้นี่
ดอกเห็ดงามๆนำกันเลยครับ เห็นมาแต่ไกลเลย
เล็งมาเลยติ เล็ง มีเชื้อหน่อยนี่
นี่ครับ เพิ่นแดดใส่นี่คือว่าสิออกอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เห็นละโงกขาวอยู่มื้อนี้ เห็นแต่เหลือง เอา ดอกนี้นี่ คันบ่บานนี่ มา บ่เป็นครึ่งโล ถึงอยู่บ่ถึงดอกเนาะ มีไว้ละ 3 ขีดกว่าครับ เห็ดละโงกดอกนี้ หมู่เนี่ยโลหนึ่งนะ คิดว่า
อุ้ย ใส่กระต่าข่อยบ่ได้
ใส่กระต่าบ่ได้ <laughs> ตกกระต่าบ่าวโจ เอาขานำเนี่ย แกงแซ่บเด้ ฮัด อ่อนสอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อย่าตีแฮงเด้อ มีสองดอกได้อยู่หั่นน่ะ เบิ่ง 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 ปิดหน้าเด้อ โอ้ย โอ้ย
เจ็บ
อีหลีเลย ฮะ เอาดอกนั้นได้บ่
ปาดมาใหญ่ค่ะ
เอาขานี่ บ้า บักไง เอาขาดอกนั้นก็ได้ เพิ่นเป็นเสืออยู่นี่แหละ ปีหน้าพ้อกันเด้อครับ ละโงกใหญ่ เนาะ เอาบ่ได้ อาการหนักเพิ่น
ถืกฝน
ถืกฝนแฮง คันมาหมู่บ้านเนาะ คือสิบ่ดีครับ ว่าสิให้สาวสกลบังหน้าจักบาดไปครับพี่น้อง โอ้ย งามกันนะครับ
จัดเลยเนาะ
อ๋อ จัดเลย
จัดเลย
จุ่ม
อุ้ย
จ้ะ
อลังการขนาดเลย
ไปครับ แดงขาลายครับ งามเลยพี่น้องเอ้ย ไปเด้อสาวเด้อ จ้ะ มันเป็นหัวเห็ด
สีแบบจริงเลย
พี่ดอกนึงครับ ฝนตกดีเนาะ
แม่น
มาสาว
นี่ก่อนเนาะ
จ้ะ สามดอกครับหมู่นี่ ไปครับ เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย ดอกงามขนาดเลย ไปครับ มันๆ กันต่อ ดอกแรกแหกหมานเฮา ละโงกขาวครับ ละโงกขาวดอกแรกของมื้อ ไข่น้อยเอาไว้ บ่ นี่ ซิกเนเจอร์ ละโงกขาว ดอกแรกแหกหมานของมื้อนี้ได้ละโงกขาวนี่
อุ้ย ไข่น้อยเท่า นี่หัว มันบานก่อนเนาะ
บานก่อน แต่ว่าจุ่มใหญ่เด้ ฮะ ดอกบานเฮาสิปล่อยไปเฮ็ดเสื้อเพิ่นเด้อครับมื้อนี้ ไปสาวไป นกยูงครับ สาวสกล สาวสกลมาเมื่อยเมื่อย เก็บเลยเพิ่นว่า นี่ผักเขาเด้อพี่ ใช่ละ พี่ดอกนี้แล้วบ่าวโจเปิด ได้บ่น้อดอกนี้ แกงเลยนะครับเด้อ ฮะ ยังแกงได้อยู่ครับ ไปครับ งามขนาดเลย
ดูค่ะ
นะครับ สาว เห็ดตัวนี้ โอ้ย มาแกงเนาะ เห็ดหางแห้งเด้อครับ
แม่นจ้ะ สาวสกลสิไปลงแล้วพี่น้อง เมื่อย
นี่ ดอกเปื่อยๆ ก็มี ไข่เพิ่นก็มีได้สามไข่ สองไข่ สามไข่
เอาเลยบ่นี่
เอา ขอเก็บมาแกงเด้อครับ เนาะ คันบ่เก็บก็สิบ่ได้เห็ดมาแกงเลย เฮามันบ่มีแนวกินเลย ประหยัดต้นทุนไปหลายเติบเลย หากินตามธรรมชาติไปเรื่อยๆ ครับ มีไข่น้อยเพิ่น
นี่
นี่คือเอาถึงบ่ละ เออ โอ้ กล้องบ่โฟกัส สองไข่อยู่เด้อ ถึงสาวเห็นบ่ ฝนตกทีไรเพิ่นหนีขึ้นโพนเลยติ ไปครับ มันๆ กันเลย สาว ไข่มันครับ เมื่อไข่มันก็เห็ดละโงก ที่เด็ด แต่ว่าขาถืกหอยกินเนาะ อุ้ย ดอกเห็ด ใหญ่คัก ตัดแล้วหรือบ่
ตัดเลย
ตกใจ <laughs> ไป อันนี้เห็นอันนั้นเจาะว่ามันไข่เห็ดส้มเด้อครับ
เห็ดเหลือง
นี่เห็นหอยเจาะมัน ไปครับผม สาว สาวเจ้าสาว อุ้ย แกงเนาะ แกงเห็ดนี่เป็นอาหารที่บ่าวโจกินได้ตลอดเด้อครับ ไป ละโงกเหลืองครับ ไม้นี่เคยได้ 50 ดอกพุ้นเด้ครับ แต่ว่ามามื้อนี้กำลังเห็นสองดอก
มันบ่ออกมาจักปีแล้ว
2 ปี ปีหนึ่ง ปีนี้ปีที่สองเด้อ สิฮู้สิออกน้อยออกหลายเด้อครับ ไปครับ เห็ดไข่ครับ
เอ้ย
โคนเดียวนี่ มันโคนปีกายที่บ่าวโจได้หยิบห้าดอกเด้อครับ มาเบิ่งปีนี้ก็หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าถืกฝนครับ ดอกนี้ได้บ่เนาะ
ได้อยู่
ตรงฝั่งนี้เลยครับ
อ๋อ อยู่เทิงๆ เป็นจุ่มเลย ไป เอาใส่ก่อน
เอาลง ใส่เลยดอกหน่อย พี่ ลงเทิง
อันนี้ก่อนบ่
จูมดอกหนึ่งบ่ เน่าถิ่มกันจักจะได้ดอกเด้อครับ
อันนี้ก็เน่า
อันนี้ก็เน่า ได้จักดอก เห็ดไข่ไปจุ่ม
อันนี้ก็เน่า
ได้ดอกเดียว
ได้สอง
ได้สองดอกครับ ไปครับ ดอกหนึ่งครับ ใบไม้บังอยู่
สอง
สองดอก ไปครับ
หัวแบบกลมๆ นะ
คำละ 10 ดอกแล้วพี่น้องเนี่ย
นี่กำลังจะขึ้น
หมู่ใหญ่คือหมู่แรกนี่
เนาะ บ่าวโจนัดเห็นหยัง
เห็ดเผาะออกใหม่
มือปุ่มๆ เศร้าดีขนาด
ของมันนี่เพาะออกใหม่ ใช่ไหม
แม่นอยู่บ่ โอ้ย มองปุ่มๆ
บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มา นี่นะ
เบิ่ง
ดอกเห็ด
แม่นมื้อนั้นสาวสกลก็ได้ เห็ดเผาะออกใหม่
นี่ เห็นบ่ใหญ่เพิ่น
เห็ดเผาะอ่อนนี่นี่
โอ้ย มันเห็ดเผาะออกใหม่แล้วมื้อนี้ มันสู่เห็ด
เห็ดเอาหยัง หยังก็เอาเนาะเฒ่าเนาะ เอา นั่น บุ้ย จกดีขนาด มือปุ่มๆ
ขวด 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 บ่เป็นจก
บ่
ใส่คำว่าจก เอาพี่น้อง ขวด ขูด ขูด เบิดแล้ว โอ้ย ออกบ่หลาย
ออกบ่หลายบ่
ครับ พี่น้องครับ มื้อนี้